ผมชื่อ Franken ผู้ชายคนนี้ชื่อเสือ เมื่อเกือบสามสิบปีก่อน เราเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน จากวัยที่เราทั้งสองเปี่ยมฝัน จนกระทั่งความฝันของเรากลายเป็นจริง ประสบการณ์ดีๆที่เรามีร่วมกัน ไม่ว่าทุกข์ สุข ร้อน หรือหนาว อด หรืออิ่ม เป็นสามสิบปี ที่เราไม่เคยห่างไกลกัน แม้วันนี้ ทุกเส้นทางของเสือ
เนื้อน้ำมันเวลาน้ำมันมันแพงขึ้น
จะไม่มีผมร่วมด้วยอีกแล้ว
นะครับ เราต้องใช้เงินเข้าไปซื้อ
แต่ผม ก็ต้องยอม เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้น กว่าเดิม